เมื่อจิตเราตั้งมั่นแล้วหลวงปู่ดูลก็สอนต่อไปอีก จงทำญาณเห็นจิตให้เหมือนตาเห็นรูป เคยได้ยินไหมประโยคนี้จงทำญาณเห็นจิตให้เหมือนตาเห็นรูป ญาณคืออะไรญาณคือปัญญา มีปัญญาเห็นจิต เหมือนตาเห็นรูป เวลาที่ตาเราเห็นรูปอ่ะ ถ้าเรามีตาเรามีรูปเรามีแสงสว่าง มีความสนใจ ที่จะรู้รูป จิตมันก็หยั่งลงไปรู้รูป จิตก็ไปเกิดที่ตา เวลาที่ตาเราเห็นรูปเนี่ยเราไม่ได้เจตนา ลองหลับตาซิทุกคนลองหลับตา แล้วลองหันหน้าเปลี่ยนมุมนิดหน่อย แล้วลืมตา เวลาตาเห็นรูปเราเลือกรูปได้ไหม ว่าจะเห็นรูปอะไร รูปสวยรูปไม่สวยนะ รูปที่ดูแล้วมีความสุขดูแล้วมีความทุกข์อะไรเราเลือกไม่ได้ งั้นเวลาที่ตาเห็นรูปตาไม่ได้เลือกอารมณ์นะ ตัวที่ทำให้เราเห็น ดีบ้างไม่ดีบ้างคือวิบาก กุศลวิบากส่งผลมา เราก็เห็นรูปที่ดีอกุศลให้ผลมาเราก็เห็นรูปไม่ดีอย่างเงี้ย งั้นเวลาที่ตาเราเห็นรูปเราไม่ได้เลือกรูป เราไม่ได้เลือกว่าจะรู้รูปอะไร มันรู้ของมันเอง ทำญาณเห็นจิตเหมือนตาเห็นรูป ก็คือ มีอารมณ์อะไรทางจิตเกิดขึ้นก็รู้อันนั้นแหละไม่เลือกอารมณ์ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นอารมณ์ที่ดีนะ และต้องไม่มีอารมณ์ที่ไม่ดีต้องไม่มีกิเลสไม่เห็นกิเลสเห็นแต่กุศลอะไรเงี้ย มันเลือกไม่ได้นะเหมือนตาเลือกรูปไม่ได้ จิตก็เลือกอารมณ์ไม่ได้ว่าจะอารมณ์นั้นดีหรือไม่ดี งั้นการทำญาณเห็นจิตเหมือนตาเห็นรูป จิตมันรู้อะไรก็รู้อันนั้นแหละ